สวัสดีค่ะ มาเด้อกินอาหารอีกเมนู อีกหนึ่งเมนูค่ะ มื้อนี้มีอันนี้กินขนมบะจ่างค่ะ นี่ขนมบะจ่าง เป็นขนม เป็นไอ้เจไหมค่ะ เป็นเนื้อหมูพวก เป็นเนื้อหมูเจ แบบว่าบ่แม่นเนื้อจริงๆอะค่ะ เป็นเนื้อหมูเจ เป็นอาหารเจ มีถั่ว มีแปะก๊วย มีเห็ดหอม มีถั่วลิสง เขาเจ้าเฮ็ดนะคะ แล้วก็มีไข่แดง เหมือนกับเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ กับแกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมฟักทอง แซ่บๆ เป็นน้ำแกง อันนี้เป็นเผือกค่ะ เผือกเขาเจ้าเอามาเฮ็ดเป็นเมนูแบบของหวานน่ะ เขาเอิ้นอิหยังนะ เผือกนาวา น้องไปกินอาหารภัตตาคาร เขาเลยซื้อมาฝาก เป็นเผือก เป็นของหวานนะคะ เป็นอาหารของภัตตาคาร ส้มโอค่ะ ส้มโอหวานๆ ผลไม้ไทย ของไทยแท้ แซ่บๆ นำกันค่ะมื้อนี้ อีกหนึ่งรายการอาหาร มื้อนี้บ่กินข้าวค่ะ กินอันนี้ขนมบะจ่างนี่ละแทน มาเด้อค่ะ นำกัน สุผู้สุคน แซ่บๆ สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวแซ่บๆ เหมือนกับสภาพอากาศร้อนๆ ตอนนี้อยากหยังฮู้บ่คะ อยากแฮงที่สุด ตอนนี้คืออยากให้อุณหภูมิติดลบ <laughs> อยากได้สภาพอากาศแบบนั้น มันร้อนแฮงค่ะ ร้อน ร้อน มาค่ะ กินขนมบะจ่าง เป็นอาหารจีน ร้อนแฮง มื้อนี้กินข้าวเห็นหน้ากันจักเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ กินข้าวมื้อนี้บ่ได้เอาผักมากิน งดผักสักมื้อหนึ่ง เป็นแป้ง เป็นแป้ง แกงฟักทอง ฟักทองมันมันมันค่ะ สักพักหนึ่งเมื่อกี้นี่ เสียงฟ้าฮ้อง ฮ้องเป็นตาย้าน ฟ้าฮ้องเดือนธันวา ฮ้องเปียงเปียง ฮ้องจนว่าแมวย้าน มันต้องคลานลงบันไดลงไปอยู่ข้างล่าง ย้านเสียงฟ้า แต่ละมื้อบ่ฮู้สิเอาหยังมาลงเนาะค่ะ มีแต่รายการอาหารกินข้าว กินผัก บ่มีผักกินส้มโอแกม เฮ็ดยูทูบมา 4 เดือน มีคนติดตามบ่กี่คน คนติดตามลดหายไปซุมื้อซุมื้อ คือเป็นเบิดซุคนน่ะเนาะค่ะ ผู้ใดเพิ่นผ่านแล้วเพิ่นก็สบาย ผู้ใดบ่ทันผ่านก็เฮ็ดต่อไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ ล่ะค่ะ ดีกว่าเฮาอยู่ซื่อๆ ผ่านไปมื้อใดก็ถือว่าโชคดี ฮ้อนแฮง ฮ้อน แดดบ่ค่อยมีดอกค่ะมื้อนี้ แต่มันอ้าว อ้าวคือฝนสิตกนี่ ฟักทองมันนี่ แกงจั่งซี้ก็บ่เปื่อย ฟักทองมันมัน มันเหนียว ฟักทองบางพันธุ์นี่ เฮาแกงแป๊บเดียวเปื่อยเบิด เคยปลูกอยู่บ้านอยู่ ซุปีปลูก ปีนี้แล้งแฮงเลยบ่ได้ปลูก ไปปลูกไว้อยู่บ้านทุ่งกุลาพุ้นนะคะ สุรินทร์ เวลาเมือบ้านเอามาทีละ 20 ลูก เอามาไว้แกงกิน เหนียว เหนียวดี แกงแล้วแซ่บ ปีนี้แล้งแฮงเมียบ้านบ่ได้ฮอดปลามากินบ่ได้ฮอดมันมากิน ทุกปียังได้ของมากิน ปีนี้แล้งแฮง ปีหน้าฝนดีเนี่ยก็ไค ปีหน้าทุเรียนเฮาก็อายุครบ3 ปีแล้ว รอดอยู่ ถ้าแม่นเป็นหน่วยก็สิเป็นหน่วยประมาณ 7-8 ต้น ที่ต้นใหญ่อะ ที่เคยถ่ายทำลงคลิปไปอะค่ะ ฝืนธรรมชาติเฮ็ด เพราะที่ดินน่ะเค็มน้ำเค็มดินเค็ม ใส่น้ำประปาหด เปิดน้ำประปาใส่โอ่งถิ่มไว้โอ่งใหญ่ๆบ้านเฮาอะ มีทั้งเบิด7 ใบ แต่คันมันเป็นหน่วยได้ผลผลิตก็สิเฮ็ดแทงน้ำเก็บน้ำไว้อยู่ คันแม่นเฮ็ดได้ก็สิเป็นสวนทุเรียนสวนแรกเลยของประเทศไทยปลูกในทุ่งกุลาดินเค็มน้ำเค็ม ปลูกมา3 รอบล้มลุกคลุกคลาน สู้ไปค่ะเพราะว่า เฮาบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินไผเฮาเฮ็ดทุนหมุนเวียนเฮา บ่เฮ็ดให้เจ้าของลำบาก เฮ็ดแบบมีความสุข ทำเกษตรแบบมีความสุข คนเฮามีอาชีพหลายๆอาชีพคนเฮาก็อยู่ได้เนาะค่ะบ่แม่นว่าเฮาสิไปหวังอาชีพเดียว มีหลายทาง ให้เฮาทำมาหากินได้ เฮ็ดได้ เทิงเฮ็ดนาเทิงเฮ็ดสวน เป็นอาชีพเสริมไป ยามเฮ็ดนาก็ลงไปเฮ็ดนา ทำอาชีพส่วนตัวเฮาน่ะดีกว่าค่ะมั่นคงกว่า ทำบริษัทบางทีก็บ่มั่นคง ลูกหลานเรียนจบมา บ่เฮ็ดงานจักคน มีแต่มาทำธุรกิจเจ้าของเอง ส่วนมากเป็นทางเกษตร มีหลายทางให้เราเลือกค่ะ อาชีพของคนเฮามันขึ้นอยู่กับความอดทน ความอดทนกับความขยันของคนเฮา ที่สิเฮ็ด ตั้งแต่ผู้เพิ่นบ่มีที่ดิน เพิ่นก็ยังเช่าที่ดินทำเฮ็ดกิจการของเพิ่น เฮ็ดไร่ เฮ็ดสารพัดของเพิ่น เพิ่นก็ยังมีเงินล้าน อันนี้พูดถึงคนที่เพิ่นขยันเนาะค่ะ เฮาอย่าไปดูถูกดูหมิ่นคนที่แบบว่า เขาเจ้าแบบว่าบ่มีไร่มีนา บ่มีทรัพย์สิน บ่มีหยัง สมัยซุมื้อนี้ดูถูกไผบ่ได้เด้อค่ะ มีหลายอาชีพให้เขาเลือก ถึงบ่มีความรู้ บ่มีการศึกษา แต่เขาก็เก่งในทางที่เขาถนัดก็ได้ สมัยซุมื้อดูถูกคนบ่ได้ค่ะ อันนี้เป็นหมู หมูปลอม หมูเจ หมูปลอม คือผู้เฒ่าเพิ่นว่ากินข้าวต้องมีน้ำแกงซด จั่งสิมีแฮง คือเพิ่นว่านะคะ กินข้าวมีน้ำแกงซด มันก็สิ ข้าวสิบ่ติดคอ จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ มันยาวแล้ว ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ให้คนทุ่งกุลาพลัดถิ่น ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีเด้อค่ะ